วิชาความถนัดแพทย์เนี่ยมีอยู่ทั้งหมด3 part ใช่ไหมก็เฉลี่ย part ละ 10%เนาะเท่ากับว่าคะแนนรวมทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 30%ของกสพทเลยนะครับก็เป็นสัดส่วนที่ค่อนข้างเยอะเนาะซึ่งวันนี้พี่ก็จะมารับผิดชอบในส่วนของ part จริยธรรมทางการแพทย์นะครับก็คือประมาณ 10%ของทั้งหมดเนาะก็ part นี้หลักๆมันก็จะมีอยู่2แบบ2 point หลักที่เราต้องรู้ใช่ไหมก็คือว่าเป็น part เกี่ยวกับทางด้านการแพทย์เลย ก็คือหมายถึงว่าเกี่ยวกับว่าจริยธรรมของการเป็นแพทย์ที่ดีในอนาคต ความคิดหรือว่า mindset ของเราที่แบบจะไปเป็นหมอในอนาคตนะครับสิทธิของหมอสิทธิของผู้ป่วยการจัดการเกี่ยวกับเคสต่างๆ ในผู้ป่วยในรูปแบบต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะอยู่ในส่วนของตรงนี้นะครับส่วนอีก part หนึ่งที่จะอยู่ในนี้เหมือนกันก็คือจะเป็น part เกี่ยวกับ จริยธรรมทั่วไปเนาะก็คือว่ามันแบบว่าถ้าน้องเจอสถานการณ์แบบนี้เนี่ยในสังคมหรือว่าในชีวิตประจำวันอะไรพวกเนี้ยน้องสามารถที่จะแบบว่า มี mindset ต่อมันยังไงบ้างเป็น mindset ที่ดีไหมเป็นแสดงออกถึงจริยธรรมที่ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับหลักๆก็จะเป็นแบบ2 part นี้เนาะซึ่งวันนี้ก็เดี๋ยวเราก็จะมาทำข้อสอบตรงนี้ไปด้วยกันนะครับเพื่อที่น้องจะได้สามารถไปทำข้อสอบ ในวันจริงเนี่ยได้อย่างรวดเร็วแล้วก็แม่นยำมากขึ้นเพราะว่า